ไปที่จังหวัดสกลนครกันแน่ค่ะ จังหวัดสกลนครมีการจัดกิจกรรมเรื่องของงานวิ่งค่ะคุณผู้ชมคะ เพิ่นใส่ชื่อว่าวิ่งหัวใจสีเขียวระยะทาง 4.8 กิโลเมตรค่ะ สถานที่จัดก็คืออยู่ที่อุทยานบัวเฉลิมพระเกียรติ เป็นการส่งเสริมเรื่องของการออกกำลังกาย และก็เรื่องของกีฬามวลชน ระดับจังหวัดประจำปี 2568 เพื่อเป็นการกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจและก็เรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ โดยที่อุทยานหนองหานเฉลิมพระเกียรติ หรือว่าอุทยานบัวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนคร นายวีระฤกษ์ วานิชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในกิจกรรมวิ่งหัวใจสีเขียว ซึ่งสำนักงานการท่องเที่ยวและกะกีฬาจังหวัดสกลนคร กระทรวงการท่องเที่ยวและกะกีฬาจัดขึ้นตามโครงการส่งเสริมการออกกำลังกายและกะกีฬามวลชนระดับจังหวัดประจำปี 2568 โดยใช้เส้นทางบริเวณรอบอุทยานบัวเฉลิมพระเกียรติ ระยะทาง 4.8 กิโลเมตร มีร้อยเอกหญิง ประวีณา ทองสุข อดีตนักกีฬายกน้ำหนักหญิงทีมชาติไทย เจ้าของวลีสู้โว้ยนะคะ เดินทางมาร่วมงานแล่นในเทื่อนี้นำ โดยหัวหน้าส่วนราชการและก็ประชาชนชาวจังหวัดสกลนคร ทุกกลุ่มทุกวัยกันเลยทีเดียวค่ะ โดยกิจกรรมวิ่งหัวใจสีเขียวเป็นการจัดเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ ระยะทาง 4.8 กิโลเมตร ในเทื่อนี้ก็มีผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรม และก็ผู้ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสิ้น 500 คน เป็นการส่งเสริมให้เด็กและก็เยาวชน ประชาชนทั่วไปได้หันมาออกกำลังกาย และก็เล่นกีฬาอย่างต่อเนื่องเป็นวิถีชีวิต ทั้งสร้างจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม ภายใต้แนวคิดที่ว่า Sport Green Event เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวในระยะสั้น สนองนโยบายการท่องเที่ยวและก็กีฬาในการขับเคลื่อน สปอร์ตทัวริซึมนะคะ โดยที่อุทยานบัวเฉลิมพระเกียรติหม่องนี้กะจะมีบัวที่หลากหลายสายพันธุ์ทั้งในและก็ต่างประเทศ สามารถที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษา และก็ประชาชนผู้ที่สนใจ รวมทั้งนักท่องเที่ยวได้เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจ และก็มาออกกำลังกายแบบนี้นั่นเองค่ะ กิจกรรมเพิ่นก็ใส่ชื่อม่วนอีหลีค่ะ และก็เสื้อสีในการแล่นนี่ก็สีเขียวเข้ากับงานอีหลีค่ะ